ชื่อของอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ไม่ได้เป็นเพียงซุปตาร์ตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นนางฟ้าของน้องหมาตัวจริงเสียงจริงอีกด้วย ล่าสุดได้มีภาพสุดประทับใจถูกเผยแพร่ โดยผู้จัดการคนสนิท พี่เอ ศุภชัย ที่ทำให้หลายคนซึ้งน้ำตาคลอเลยทีเดียว อั้ม พัชราภา เดินทางไปดูแลน้องหมาจร ที่เธอรับอุปการะไว้กว่า 130 ตัวด้วยตนเอง ไม่เพียงดูแลเรื่องอาหารและที่พัก แต่ยังลงมืออาบน้ำให้ทุกตัวอย่างใส่ใจ และเต็มไปด้วยความรัก เห็นได้ชัดจากรอยยิ้มอบอุ่นที่เธอมอบให้เหล่าน้องหมา และความสดใสที่พวกเขาตอบกลับมา พี่เอ ศุภชัย ได้เล่าเรื่องราวในโพสต์ว่า แม้เคยได้ยินว่า ซุปตาร์สาวเลี้ยงหมาจรเยอะมาก แต่เพิ่งได้เห็นกับตาครั้งแรก ก็ถึงกับซึ้งใจ เพราะทุกอย่างถูกจัดเตรียมอย่างดี มีบ้านพักที่อบอุ่นสำหรับหมาทุกตัว และอั้มเองก็ดูแลอย่างเต็มหัวใจ แฟนๆ ที่ได้เห็นภาพดังกล่าว ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม พร้อมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อั้มสวยทั้งกายและใจ สมเป็นนางเอกที่มากกว่าแค่ความโด่งดังในวงการบันเทิงไทย แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจด้านความเมตตาอีกด้วย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้เห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของอั้ม พัชราภา ต่อสัตว์ ทั้งจัดหาอาหาร รักษาพยาบาล และช่วยเหลือน้องหมาจรมาอย่างต่อเนื่องหลายปี และยังคงทำต่อไป โดยไม่เคยประกาศอวดตัวเองเลย เรียกได้ว่า ตัวแม่แห่งความเมตตาคนนี้ สมบูรณ์แบบทั้งภายนอกและภายในจริงๆ